ครับผมสวัสดีจ้า เอ่อชื่ออะไรจ๊ะ
นิชาค่ะ
เออน้องนิชาวันนี้น้องนิชามีอาการเป็นอะไรมาให้เรารักษา
ปวดข้อมือค่ะ
ปวดข้อมือตรงไหนครับ
ข้อมือขวาค่ะ
ข้อมือขวาเนาะไปทำอะไรมาหรือเปล่า
เอ่อเล่นมือถือค่ะ
อ๋อนานไปหน่อยมันก็เลยปวดแล้วเป็นมานานหรือยังอาจารย์น้องนิชา
ประมาณสองสามเดือนนะคะ
สองสามเดือนแล้วเนาะอาการปวดตอนนี้มันมีอาการชาไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะมันมีแป๊บแป๊บไหม
มีค่ะ
ตรงไหนชี้ชี้ให้ดูหน่อยครับ
ประมาณช่วงนี้ค่ะแล้วก็ตรงนี้
อ๋อโอเคเป็นอยู่ฝั่งเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวลองจับมือหมอนิดนึงนะครับ โอเค บีบแรงๆเลยค่ะ สุดๆเลย สุดยัง เป็นไงบ้าง
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแรงอ้าวฝั่งนี้สิอ่าบีบเลย โอ้โห โอเคอ่ะ รู้สึกว่าฝั่งซ้ายแรงเยอะกว่า ฝั่งขวาแทบจะไม่มีแรงเลยเมื่อกี้เท่าเมื่อกี้เท่าที่บีบรูเนี่ยฝั่งที่เราเป็นเนี่ย แรงมีไหม ไม่มีแรงเลยใช่ไหมแต่ฝั่งซ้ายกลับแรงเยอะกว่า
ใช่ในข้างที่ถนัดด้วย
เออแล้วเราถนัดข้างไหน
ข้างขวาค่ะ
ข้างขวานะแล้ว รักษาตัวเองยังไงอะครับกินยาอะไรไหม
ไม่มีเลยตอนนี้
อ๋อก็คือว่าเป็นก็คืออาจจะทายาอะไรนิดหน่อยแต่ยังไม่ได้ไปหาหมออะไรเนาะ
ใช่ ยังค่ะ
ยังเลยนะครับพอดีรู้จักเพจเราก็เลยแวะมา ลองมารักษาดูใช่ไหมว่าเป็นยังไงบ้างโอเค อาการที่เราเป็นตอนนี้เนี่ยก็คือว่ามีตึงที่คอบ่าไหล่ด้วยไหมจ๊ะตอนนี้
มีค่ะ
เนาะก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของออฟฟิศซินโดรม
ก็นั่งทำงานทั้งวัน
นั่งทำงานทั้งวันแล้วนอนหลับได้ปกติไหมอาจารย์น้องนิชา หลับได้เนาะกินได้ปกติเนาะ
หลับ ได้ค่ะ
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเออน้องนิชาลองเอากระเป๋าออกนะครับวางไว้นิดนึง เดี๋ยวยกแขนให้หมอดูหน่อย ยกแขนขึ้นเลยสองข้างเอามือติดหูปุ๊บ โอเคเอาแขนลงครับ ตอนยกแล้วเนี่ยอ่ะแขนลงตอนยกแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
คือตึงอะที่แบบจะเอาเนี่ย
ตึงใช่ไหมเวลาเวลาที่เกิดแขนที่เมื่อกี้เอ่อหมอบอกว่าให้เอาเอาแนบหูเนี่ยมันจะตึง
ใช่ค่ะ
ตึงตรง ตรงไหนเอ่ยชี้หน่อย
ประมาณช่วงนี้ค่ะ
ทั้งสองข้างเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคเท่าที่ดูแล้วเนี่ยตอนนี้มันมีอาการในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมที่เราเป็นอยู่เนาะอันดับที่สองก็เรื่องของข้อมืออาจจะมีมีในเรื่องของการ เกร็งข้อมือมากเกินไปมันทำให้โครงสร้างเนี่ยตรงข้อมือเนี่ยผิดรูปมันก็เลยปวดนะจ๊ะเดี๋ยวหลังจากนี้เราต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากรักษาแล้วเนี่ยอาการที่ปวดอาการที่ตึงคอบ่าไหล่เนี่ยยังมีอยู่อีกไหมนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ เรามาดูกันอีกทีหนึ่งตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดจริงๆแล้วเนี่ยมีคนมารักษากับเราเยอะนะ เอ่อเอาสิบกว่าขึ้นไปที่ทำงานออฟฟิศหรือเป็นนักนักศึกษาเนี่ยออฟฟิศซินโดรมเยอะมากเพราะฉะนั้นกลับไปต้องดูแลตัวเองด้วยตอนนี้มีอาการตึงที่คอบ่าไหล่ แล้วก็ข้อมือยังปวดอยู่แล้วก็อ่อนแรงเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้มาดูกันอีกทีครับ หลังจากที่ได้รับการรักษาไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
สบายตัวค่ะ
เบาขึ้นเยอะเลยไหม อาการที่ปวดคอบ่าไหล่ตึงแล้วก็ข้อมือตอนนี้ที่มีปัญหาเรื่องข้อมือเนาะเดี๋ยวลองยกให้เด็กดูนิดนึงสองข้างเลยยกแขนขึ้นสองข้างเลยติดหู ปึ๊บเอาลง กับตอนแรกอะต่างกันไหม
ง่ายขึ้น
เหรอตอนแรกเวลายกยกเป็นไง
จะตึงๆตรงแบบเวลาจะถึงหู
อ๋อแต่ตอนนี้เวลายกแล้วเป็นไงรู้สึกคล่องขึ้นไหม
คล่องขึ้นอ่ะก็ขึ้นได้เลย
ขึ้นได้เลยเนาะแล้วก็อาการที่เป็นตอนแรกที่มันรู้สึกตึงตอนนี้รู้สึกว่าคล่องขึ้นเบาสบายขึ้นใช่ไหมครับอย่างนั้นเดี๋ยวยังไงยื่นมือมาให้ติดหน่อย ขอเช็คหน่อยสิ อ่ะบีบแรงๆอีกอีกโอเค อีกข้างหนึ่งบีบ ข้างนี้ไม่มีปัญหาอะไรใช่ป่ะโอเค
ไม่
รู้สึกว่ามีแรงมากขึ้นนะตอนที่บีบอ่ะรู้สึกตัวไหมรู้สึกเวลาเวลาแบบ เมื่อกี้ตอนที่บีบบีบมือเป็นไง
รู้สึกว่าได้ออกแรง
เอาเหรอ
รู้สึกว่าแบบได้ได้ออกแรงมากกว่าเดิม
อ๋อตอนแรกเมื่อกี้ก่อนรักษาประมาณชั่วโมงที่แล้วเนี่ย มันมันเป็นยังไงมันบีบลง
บีบไปแล้วรู้สึกว่าแบบไม่มีแรง
แล้วตอนนี้เป็นไง
รู้สึกว่าได้ได้มีแรงมากขึ้น
มีแรงมากขึ้นใช่ไหมครับมีแรงบีบมากขึ้นรู้สึกว่ากำได้แน่นขึ้นแล้วตอนนี้ข้อมือที่บอกว่าปวดแล้วก็ใช้มือใช้มือถือเยอะมาก เบาขึ้นไหม โอเคยังไงเดี๋ยวยังไงต้องกลับไปดูแลรักษาตัวเองด้วยแล้วก็ อาจจะมีอาทิตย์หน้าถ้ามีโอกาสอะว่างมาหาหมออีกสักครั้งหนึ่งเพื่อดูอาการเพิ่มเติมสำหรับวันนี้ รู้สึกว่าเป็นไงบ้าง
ดีค่ะดีดีเลย
ดีเลยนะเบาสบายเลยนะโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ